ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
ตุ่มตุ่มผู้เอาเป็นเอาอะไรมา
บ่บ่บ่ได้กินบ่ได้กินเลยล่ะอืม
เมื่อกี้เนี่ย
คืออะไรล่ะ
สามตัว
มาครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยหัว
หายาก มันต้องไปลึง ลึงเบ็ดก่อน กลับแล้ว บอกผมไปเอาเงินมันผมอยู่ หน้าโถ นายผู้ บอกเอาอัน ฝาปิดเลย นี่ ปล่อยเลย โอ้
เปื่อยดีขนาด หากินยาก มันแซ่บกว่าถูกปลานะเว้ย
ไม่ต้องเนาะ มันเสีย ตักเป็นมา
เฮ้ย
สอง
ฮะ
พอดีจับไปจับปลานะ เอามาตักเดี๋ยวมา
บัว
พอดีตักเดี๋ยวมาใส่มันว่าสนุก
บัว
ตัว
โอเค โชว์กัน <laughs> เดี๋ยวไปครับพี่น้อง เอ้ยสุดยอดของแซ่บอีสาน อืมไป
เลย
อืมเอากินไป เอาครับครับ แซ่บๆบากแล้วครับ มาเลยครับพี่น้องเออ เขาบ่ติดปากคือบ่ติดกินเลย เขาบอกไปเหรียญ สินแม่นนึง
อืม ไอ้ รุ่นนี้มันบ่มีอยู่สาวตัวรุ่นนี้เนาะ
บัว ปลาปลามาจากทางอื่น
อืม
บ่สั่งกับฝังลึกแต่คิดว่าน่าจะเป็นขึ้นมาจากทางแหละ น้ำเขาปล่อยตลอดตรงแรก
มาต้น ผลหัก
เออเออ อืม
มัน
ปาดมันก็เข่าสาเลยวะ
หอม
อืมครับ
หนังวัว
หนังว่าหนังดินเก่า
อืม ที่ตัวแรกเมื่อเขาคือว่า มัน มันรัวมันหูอยู่มันเขาเนื้อกันเลย
อืม
แค่นั้น หมูเขี้ยว
อืม ไงครับ ไงครับ
ตุ่มตุ่มผู้ว่าเป็นเอาอะไรมา
บ่บ่บ่ได้กินบ่ได้กินเลยล่ะอืม
มันกินเนี่ย
คือไปเลยอ่ะ
เรื่อง มันยาก
คือมันบิดน้อยเดียวอ่ะ
มันยาปาก
อืม
อาปากคือ คือ ตอนมันดึงนี่ มันบ้า ตอนเขาดึงมันอ้า คือมันอารับนะอารับหมายถึงว่าอารับเพราะเขาดึงปั๊บมันอามันก็ขาดมันบ่ล่ะ
อ่า
ว่าเป็นคือบ่ปล่อย มันดึงบ่ปล่อยดึงอย่างเดียว ใบทางพร้อม
เช่นปลาไหลนี่ เปิ้น
บ่ทางหมายถึงว่าตอนมันดึงเนี่ย บ่ยอมมันนะ
อืม
ยอมมันก็มันขาดแล้วขาดเออสู่มันก็คือขาดอย่างเดียวเลย
คือคือสวนคืออืม อืม คือดึงหนังอ่ะ
อืม
ก็พูดดึงหนังครับ
มันก็ยอมขาดยอมตายแล้ว
อืมยอมขาดยอมตายครับ
อืม
อืม โอ้ อะไรล่ะ
สามตัว
มาครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยหัว
หายาก มันต้องไปดึง ดึงเบ็ดก่อน แต่มันจึงไปเบิดบนบ่ได้หรอกแต่มันต้องเห็นเรื่องเบ็ด
ต้องเฝ้าละ
อืม
ต้องเบิ้งอ่ะ เรื่องอะไรช่างเบิ้งอะไรช่าง
อืม อืม
ไม่ต้องเฝ้า
อืม
เพราะว่า เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวให้นี่ อีก จัดการอยู่ กี่บอกอยู่ อืม